นิทานเมื่อสัตว์พูด เรื่องราวแห่งปัญญาและความมหัศจรรย์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในผืนป่าลึกบนแผ่นดินที่มีแม่น้ำคดเคี้ยว ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมเป็นร่มเงา ป่าผืนนั้นมีความพิเศษกว่าใดๆ เพราะสัตว์ทุกตัวสามารถพูดได้เหมือนมนุษย์ แต่พวกมันเลือกที่จะไม่เปิดเผยความลับนี้แก่โลกภายนอก เนื่องจากเชื่อว่า หากมนุษย์รู้ พวกเขาจะสูญเสียความสงบสุขและเสรีภาพ ป่านี้มีผู้นำสี่ชนิด เสือคำล่า ผู้กล้าหาญ ช้างทอง ผู้หนักแน่น นกแก้วปีกฟ้า ผู้รอบรู้ ลิงแก้มแดง ผู้ว่องไวและชอบเล่นสนุก ทั้งสี่ทำหน้าที่ช่วยดูแลป่า และแก้ปัญหาของสัตว์ทั้งหลาย เช้าวันหนึ่ง กระแตจ้อย วิ่งหน้าตาตื่นมาที่ลานกลางป่า ท่านเสือคำล่า ท่านช้างทอง น้ำในลำน้ำใหญ่กำลังลดลงอย่างผิดปกติ พวกปลากำลังเดือดร้อน เสือคำล่ามองหน้าเพื่อนๆ แล้วกล่าวเสียงนิ่ง ลำน้ำนี้ไม่เคยแห้งในฤดูฝน เรื่องนี้ไม่ปกติ เราต้องไปดู เมื่อทั้งสี่ไปถึงลำน้ำ ก็พบว่า ทางน้ำถูกเศษไม้จำนวนมากขวางไว้จนไหลไม่สะดวก สัตว์น้อยใหญ่ต่างพากันตกใจ ถึงแม้พวกสัตว์จะพูดได้ แต่พวกมันไม่มีใครรู้ว่าปัญหานี้เกิดจากใคร ระหว่างปรึกษากันอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ข้าเป็นคนทำเอง เป็นเสียงของบีเวอร์ตัวหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาจากป่าทางเหนือ ข้าสร้างเขื่อนเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้หน้าร้อน ไม่ได้คิดว่าจะทำให้พวกท่านเดือดร้อน สัตว์หลายตัวโกรธ กวางป่า เหตุไฉนเจ้าจึงทำโดยไม่ถามเรา นกแก้วปีกฟ้า ความไม่รู้ก่อให้เกิดปัญหาเสมอ แต่ช้างทองกลับกล่าวเบาๆ ทุกปัญหามีเหตุผล เราต้องฟังก่อนตำหนิ เสือคำล่าหันไปถามบีเวอร์ เจ้าเห็นป่าของเราอย่างไร บีเวอร์ ข้าที่มาจากทางเหนือ ป่าเริ่มเสื่อมถอย น้ำขาดช่วง ข้ากลัวว่าที่นี่จะเป็นแบบนั้น ข้าเลยสร้างเขื่อนเพื่อความปลอดภัย สัตว์ทั้งป่าต่างนิ่งคิด เพราะความกลัวของบีเวอร์นั้นมีเหตุผล นกแก้วปีกฟ้าเสนอว่า เราควรสร้างเขื่อนแบบที่ไม่กีดขวางทางน้ำ บีเวอร์มีความรู้ ข้ามีกำลัง เสือคำล่ากำกับดูแล ลิงแก้มแดงช่วยปีนเก็บกิ่งไม้ ส่วนสัตว์อื่นๆ ก็ช่วยกันคนละมือ ช้างทองพยักหน้า การร่วมมือคือปัญญาของหมู่เฮา ทั้งป่าช่วยกันคนละนิด ช้างทองลากไม้ใหญ่ ลิงแก้มแดงปีนเก็บกิ่งเล็ก นกแก้วคอยสอดส่องทิศทางน้ำ เสือคำล่าช่วยรักษาความปลอดภัย บีเวอร์สอนวิธีสร้างเขื่อนที่ไม่ทำลายระบบนิเวศ หลังหนึ่งวันเต็ม เขื่อนแบบใหม่ก็เสร็จ น้ำไหลได้ ปลาว่ายได้ บีเวอร์ก็มีแหล่งน้ำสำรอง ป่าก็ไม่เสียหาย ทั้งป่าร้องดีใจ วันหนึ่ง เด็กชายจากหมู่บ้านใกล้ป่าเดินเข้ามา ชื่อเต็งคำ เด็กขี้อายแต่ช่างสังเกต เขาได้ยินเสียงสัตว์พูดกันอยู่ในพุ่มไม้ เต็งคำตกใจมากจนร้องว่า สัตว์ คุยได้ สัตว์ทั้งป่าตกใจมาก เสือคำล่าก้าวออกมา เด็กน้อย เจ้าจะบอกมนุษย์คนอื่นไหม เต็งคำส่ายหน้า
บอบอกครับ เพราะถ้าใครบอกผู้ใหญ่จะมาหาป่า ทำให้เจ้าทุกตัวเดือดร้อน ข้าขอเป็นเพื่อนลับๆได้บ่
นกแก้วมองหน้าแล้วหัวเราะ เจ้านี่ฉลาดจริง ตั้งแต่นั้นมา เต็งคำมักจะแอบมาช่วยสัตว์ เช่น ซ่อมคันเบ็ดที่ติดอยู่ในน้ำ เก็บขยะที่มนุษย์ทิ้ง หรือนำเมล็ดพืชจากหมู่บ้านมาปลูกเพิ่ม สัตว์จึงรักเต็งคำเหมือนสมาชิกหนึ่งของป่า ฤดูแล้งมาถึงเร็วกว่าปกติ ไฟป่าลุกขึ้นจากทิศตะวันตก สัตว์ทั้งป่าต่างแตกตื่น เต็งคำตะโกนว่า เฮาต้องช่วยกัน น้ำจากเขื่อนของบีเวอร์สามารถใช้ดับไฟได้ นกแก้ววิ่งไปบอกสัตว์ นกแก้วบินนำทาง ช้างทองใช้งวงดูดน้ำราด เสือคำล่าคอยผลักสัตว์ที่มุดออกไม่ทัน หลังหลายชั่วโมง ไฟก็สงบลง ต้นไม้เสียหายเพียงเล็กน้อย ป่ารอดชีวิต บีเวอร์ยืนมองเขื่อนที่ช่วยชีวิตเพื่อนๆแล้ว พูดด้วยน้ำตา ข้าไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เคยสร้างปัญหา จะกลายเป็นประโยชน์ต่อทุกตัว คืนนั้นทุกตัวมารวมตัวกันที่ลานกลางป่า เสือคำล่ากล่าวว่า วันนี้พวกเรารอด เพราะพวกเราเชื่อใจกัน ไม่ว่ามาจากใด ไม่ว่าต่างกันเพียงใด ความรู้ของผู้หนึ่งสามารถช่วยชีวิตของผู้อื่นได้ เต็งคำยิ้ม แม้ข้าจะเป็นมนุษย์ ข้าก็ได้เรียนรู้จากเจ้าทุกตัวว่า ความต่างไม่ใช่กำแพง แต่เป็นสะพานของปัญญา นกแก้วปีกฟ้าบินขึ้นสูง แล้วพูดเสียงดังก้อง ตราบใดที่หมู่เฮาอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจ ป่าแห่งนี้จะคงเป็นป่ามหัศจรรย์ตลอดไป และนับแต่นั้น ป่าแห่งสัตว์พูดก็สงบสุขยิ่งกว่าเดิม เต็งคำยังคงมาเยี่ยมสัตว์เสมอ และสัตว์ทั้งหลายก็ยังปกป้องป่าของพวกมันอย่างเต็มพลัง เพราะพวกเขารู้ว่า ความรู้ที่แท้จริงคือความสามารถในการฟัง เข้าใจ และร่วมมือกัน